แล้วลูกทำไม
เปล่า
โอ้ยใส่หูอะมันหนาวเหรอลูก
ตอนนี้แน่
หนาวไหม
ไม่ค่อยหนาวอ่ะ
ลูกมาที่ไหนเนี่ยลูกเรียกถูกป่ะ Genting
ฮะ
Genting Hightland ประเทศ Malaysia ลูกบอกน้าแปงนี่ที่นี่หนาวไหม
อะไรเหรอ
หนาวไหมที่นี่หนาวไหมลูก
อ๋อก็หนาว
ก็หนาวนะที่ประ
หนาวมากเลยอ่ะ
อันนี้ที่ประเทศอะไรลูก
Malaysia
ถูกต้อง Malaysia ลูกเก่งมาก ลูกมากับใครบ้าง
ตา
เออ
ยาย
เออ
แม่
เออแล้วใคร
น้า
เออน้าอะไร
ป้า
น้าอะไร
น้อง
เออ
พี่
แล้วใครที่ไม่มา
พี่มิน
พี่มินเพราะอะไร
เพราะ พี่มินคิดถึงมั่ม
เออคิดถึงมั่มก็เลยไม่ได้มาแล้วอากาศ
เราไม่ได้มันสนุกตา
อากาศ เย็นไหมอากาศเย็นไหม
นี่ปัญหานี่แหละใช่ใช่ใช่ว่า
โอ้โห
นี่ปัญหา
โอ้โห ฟังเพลงใส่หูเออ แล้วหนู
ไป
แล้วหนูปวดหูเหรอลูกเหรอ ลูกขา
ไม่ได้ปวด
ตอนนั่งเครื่องบินลูกปวดไหม
ปวด
แล้วตอนขึ้น cable car ขึ้นมาบน Genting ปวดไหม
แคนติ้งอะไร
เนี่ยที่นี่เขาเรียก Genting ที่ลูกขึ้น cable car ลูกขึ้นกระเช้ามาลูกปวดไหม
ฮะ
ปวดหูไหมตอนขึ้นกระเช้ามา
ก็ ไม่ปวด ถ้าหนูนั่ง แล้วหนูปวดเลย
เออลูกเหรอ
ปวดตั้งแต่อยู่เครื่องบินอ่ะ
อ้าวแล้วตอนขึ้น cable car ลูกปวดไหมล่ะ
เขาเรื่องค่ะ
เออลูกขึ้นกระเช้าลูกขึ้นชิงช้ามาเนี่ยปวดไหม
อะไร ชิงช้าอะไร
ที่ขึ้นมาบน Genting สูงๆเนี่ยลูกปวดไหมล่ะ
ปวด
เออ
ปวดตั้งแต่ข้างบนแล้ว
แล้วหยอดทำไมอะถุงเท้าอะฮะ
เออปวดตั้งแต่ข้างบนนะลูก
ป้าเหรอ
อิน อินหันหน้ามา
มาใส่ถุงเท้า
ดูดาว
ก็ถุงเท้าก็อยู่นี่ไง เดี๋ยวป้าฟาดเลย
อืมไม่ทับลูกอ่ะ